รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Toyota Yaris
โครงการ Who's on Next นะครับเราจัดตั้งขึ้นมาตามรูปแบบของอเมริกา ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่า ซี เอฟ ดี เอ นะครับทางอเมริกาเนี่ยทำขึ้นมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วนะครับพอเราเอามาใช้ในยุโรปแล้วเนี่ยเราตั้งเป็นชื่อใหม่นะครับเป็นชื่อ Who's on Next The Vogue Fashion Fund ดีไซเนอร์ที่ดังจากโครงการนี้นะครับเราก็จะรู้จักกับ Alexander Wang Derek Lam Thakoon Phillip Lim ปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่เราจะแนะนำให้กับดีไซเนอร์ไทยนะครับโดยผ่านทาง Vogue Thailand นะครับเราอยากจะมองหาแบรนด์ไทยที่ไม่เพียงแต่เป็นแบรนด์แฟชั่นอย่างเดียวนะครับคือเป็นแบรนด์ที่ต้องแข็งแรงพร้อมสำหรับธุรกิจแฟชั่นด้วยอันนี้จะเป็นสิ่งที่เรามองหาอยู่ในโครงการนี้ครับ
Vogue Who's on Next สัปดาห์ที่แล้ว คณะกรรมการเข้าเยี่ยมชมสตูดิโอของ สิบ แบรนด์สุดท้าย เพื่อทำความรู้จักกับทุกแบรนด์ให้ลึกซึ้งมากขึ้น
การที่เราจะรู้จักแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราไม่ใช่เพียงรู้จักเขาได้แค่ผิวเผินเราต้องเข้ามาถึงสตูดิโอเขาเลย
แต่ละแบรนด์ก็เตรียมพร้อมต้อนรับคณะกรรมการ และเก็บเกี่ยวความรู้จากคำแนะนำของกรรมการแต่ละท่านอย่างเต็มที่
คือต้อง connect กับทางแฟชั่น
คือทำเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้ให้ทั้งสองฝ่ายทำงานได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด
editor
ห้องนี้คือเงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เอาออกมันออกไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
คำแนะนำจากคณะกรรมการในการเยี่ยมสตูดิโอครั้งนี้ ถือเป็นบันไดสำคัญที่ทำให้พวกเขาพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ชนะ และคว้าเงินรางวัลสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท พร้อมโอกาสในการขายสินค้าในสยามเซ็นเตอร์ หรือสยามพารากอน รวมถึงสิทธิ์ในการได้รับคำปรึกษาด้านธุรกิจแฟชั่น จากผู้เชี่ยวชาญตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็ม และในสัปดาห์นี้เราจัดให้ทั้ง สิบ แบรนด์เข้าปรึกษาธุรกิจเชิงลึกแบบตัวต่อตัว กับคณะกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน Financial และ Marketing เพื่อปรับแผนธุรกิจของพวกเขาให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
การตลาดกับ Finance นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับโครงการนี้ ช่วงที่ทำ consultancy นี่เป็นช่วงที่ดีไซเนอร์แต่ละคนเนี่ยจะได้ one on one กับ expert ของเราอะนะคะอยากให้เรียนรู้วิธีการที่ดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยจะตั้งราคายังไง จะทำการตลาดยังไง จะ financial plan ทั้งปีจะทำยังไง เพราะเห็นดีไซเนอร์หลายคนมากเลยที่ดีไซน์มาสวยมากทุกอย่าง ราคาแพงไปขายไม่ออก หรือราคาถูกไปขายผิดคน หรือพัง เพราะไม่รู้ว่าจะทำต่อเนื่องยังไง
เรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนติดตามกันได้ใน VOGUE Who's on Next คุณสุภจักรไตรรัตโนภาสผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินมือฉมัง Director จาก Prime Street Advisory บริษัทให้คำปรึกษาด้านการเงิน การลงทุนและกลยุทธ์
ผมมาช่วยให้คุณกำไรยิ่งขึ้น ถ้างั้นมีคำถามอะไรก็ลุยมาเลยก็ได้
ตั้งใจว่าจะลงทุนเพิ่มในปีหน้าฝนอยากเปิด shop ตอนนี้มีหน้าร้านนะคะที่เดียวแล้วก็ฝากขายที่โรงแรม
อือฮึ
แล้วก็ตลาดต่างประเทศจะเป็นลักษณะการดีลก็คือเขาซื้อเราในราคา wholesale แต่ว่าเรา
อ่า
return สินค้ากันได้
ราคาสินค้ามัน น้อยนะ ผมว่าคุณคิดกำไรไม่พอถูกเกินไป แผนของเขามาเนี่ยมันเป็นแผนแบบมือสมัครเล่นแล้วด้วยแผนนี้มันทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยจะโตยาก
เป้าหมายมันดูเล็กไปใช่ไหม
มันไม่มีคำว่าเล็กหรือคำว่าใหญ่แต่ผมแค่บอกว่าด้วย potential ของคุณมันไปได้มากกว่านี้ไง
ค่ะ
สามปีเนี่ยสามสิบล้านตั้งเป้าไว้เลย เอาที่แน่ๆสองเดือนจากเนี้ยคุณคุณก็บอกตัวเองแล้วฉันเป็น top สิบ finalist ของ Vogue แล้วถ้าคุณทำธุรกิจจิวเวลรี่หรือว่า accessory อย่างเงี้ยต้องมีพวก pre-order คุณทำแคตตาล็อกขึ้นมา แล้วก็หว่านไปใน international market แล้วมันจะช่วยเรื่อง cash flow คุณก็คือสั่ง pre-order สมมติถ้าสั่งมา ห้าแสนเนี่ยฉันมัดจำก่อนมา สองแสน คุณก็เอา สองแสนนั่นเนี่ย ไปไปเป็น production แล้วถ้าคุณใช้สูตรคูณสี่อย่างเงี้ยเนี่ยนะสองแสนแรกก็มีกำไรแล้วถูกป่ะ
ค่ะ
ของ Flow ผมว่าตอนแรกเขาเองก็ไม่ได้ expect ว่าเขาจะเข้ามาเป็น top สิบ ของ Vogue นะครับแต่คราวนี้ผมบอกว่าเฮ้ยอย่างไรคุณถึงแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องใช้โอกาสนี้ในการโตให้ได้มากกว่านี้มีความมุ่งมั่นที่มันจะใหญ่ให้ได้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าเหมือนเป็นแบรนด์เล็กๆ local local นะครับ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาแล้วก็เป้าในการขายอะค่ะว่าปีหนึ่งเราควรจะได้กำไรอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพานุอิงควัฒน์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เอเจนซี่โฆษณาชื่อดัง และผู้สร้างแบรนด์ไทยอย่าง Greyhound ให้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามและยั่งยืน คุณโสภาวดีเพชรชาติ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์อาวุโสคลับ ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทย ดำเนินธุรกิจค้าปลีกสินค้าแฟชั่นระดับแถวหน้า คุณโสภาวดีรับหน้าที่วางกลยุทธ์และบริหารกิจกรรมสื่อสารการตลาดงานประชาสัมพันธ์ รวมถึงบริหารภาพลักษณ์องค์กร
ปัญหาหรือแผนของการที่เราจะเติบโตมันคืออะไร ลองเล่าให้ฟังสิ
ก็อยากจะมีทิศทางในใน step ต่อไปที่ชัดเจน และแบบถูกต้องแล้วมันไม่เสี่ยงเกินไป
ทำยังไงอะครับ การสร้าง image ก็เป็นโปรโมชั่นอย่างหนึ่ง ไอ Facebook ไอ จี อะไรต่างๆ เป็นส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นทั้งนั้น
ฝนมี Facebook ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากกลัวลูกค้ารำคาญ <laughs> ก็จะ
จะดีไม่ดีไม่รู้อะลูกค้าอาจจะรำคาญบ้างก็ได้แต่ว่า
ถ้ารำคาญเดี๋ยวเขาบอก
เออ
อื
อืม
ม เขาจะเห็นแต่ในแง่ของตัว product ของเขา นี่หนักเข้าไปอีกคือไม่กล้าตั้งราคาแพง
อืม
กลัวขายของไม่ได้ ซึ่งจริงๆก็ ของเขามี value ไปได้สูงกว่านั้น เขาก็ไปล็อกตัวเองว่าเขาขายแค่เท่านี้แหละ ปัญหาของร้านอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า เหมือนเขาก็ยังงงๆ เหมือนเขาก็ไหล จริงๆ ชื่อ flow เขาก็ไหลไปตาม flow เหมือนกัน
ขออนุญาตเอา Product มาให้ดูด้วยนะครับ เราเตรียมตัวในแง่ของ Finance มาพอสมควร จริงๆ แล้วเนี่ยในฐานะที่ทอนเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคนทำธุรกิจเองด้วยเนี่ยเตรียมคำถามไว้เยอะแยะมากมาย ไม่แน่ใจว่าได้ถามถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ว่า วันนี้เป็นวันที่ต้องรับฟังมากกว่ากว่าที่เราจะเล่าเรื่องของเรา คอลเลกชันหนึ่งเนี่ยทอนมีประมาณ ยี่สิบ แบบ ยี่สิบ แบบเนี่ยไม่นับ variation ของสีและลาย
อืม อืม
คราวนี้เนี่ย ช่างฝีมือที่จะทำกระโปรงที่จะทำชุดราตรีอย่างเงี้ยครับ
เออ
กับช่างที่จะทำสูทเนี่ยมันเป็นคนละกลุ่มแยกกันหมดเลย
คนละกลุ่มกัน
อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายในหนึ่ง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์คือการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดี
อืม
ลูกค้ามาจับแล้วรู้ได้ว่าทอนใช้แบบ silk satin อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ตัวนี้เป็น key message ด้วยแล้วก็เป็นแบบ key แบบ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์
ของทอนซีเนี่ยแผน financial ทำมาใช้ได้ใช้ได้หมายถึงว่า ละเอียดผมว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ตัว financial strategy มากกว่านะครับกับ production strategy ผมว่าเขามีสินค้าเยอะเกินไปสำหรับแบรนด์ที่กำลังสร้างตัว
ก็ความคิดเห็นที่เกี่ยวกับเรื่องของ finance นะครับก็คือว่าเพราะว่าหนึ่งในคำแนะนำของคุณโจ้เนี่ยก็คือการไปเจรจาต่อรองเกี่ยวกับ credit term นะครับว่าจะทำยังไงให้ credit term มีระยะเวลานานขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นองค์ประกอบที่เราจะต้องกลับมาคิด แล้วก็วางแผนใหม่เพื่อที่จะให้แบรนด์เราก้าวไปสู่อีกระดับขั้น
เพราะนี่เราเป็นทำอยู่คนเดียวไงมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องกลับไปนั่งดูดีๆว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นในทีมที่เราต้องบิวขึ้นมาก่อนตอนนี้
เริ่ม ถามคุณพานุด้วยคำตอบที่คุณพานุเคยให้ทอนไว้ในตอนที่ training session แรกเนี่ยต้องหา partner ที่มีความชำนาญมาแบ่งเบาภาระตรงนี้ของเราไป คืออย่างผมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่บริษัทก็เล็กคนทำงานก็จำกัดทุกอย่างเราต้องทำเอง คุณพานุจัดการในเรื่องของ priority ยังไงครับ
Business partner คนนี้สำคัญมาก ๆ ครับ แล้วคนนี้อย่างน้อยจะแบ่งเบาไปได้ครึ่งหนึ่งต้องไปหามาไม่มีต้องไปหามาให้
แต่ตอนนี้หลังจากได้คำรับคำปรึกษาไปครับเรื่องการหา business partner เนี่ยทองก็เริ่มเปิดเปิดตามองหา
สิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นในการที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโต คือคู่คิดมากกว่า
จริง แล้วก็ทอนมีพวก promotion at the store บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบให้ free gift มากกว่าครับ แบบว่าอย่างวันแม่อย่างเงี้ยเราก็ทำ gift เป็นมาการองมากับแม่ ก็มาถึงก็ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้ว end of season sale ที่ร้านมีป่ะครับ
เนี่ยครับไม่มี
อ้าวทำไมไม่ลองทำ
มันค่อนข้างขัดกันในแง่ของ strategy เองว่าทำไมไม่เซลล์ที่ร้านแต่ไปเซลล์ข้างนอก ที่ข้างนอกไปเซลล์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ไม่ต้องถึง ห้าสิบ แต่ว่าอาจจะเคยแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ไหมครับที่ร้าน เนี่ยทำไมไม่ลองดู
ก็วันนี้จริงๆที่ทอน take เป็น take home กลับมาเนี่ยนอกจากเรื่องการไป evaluate ตรงนี้แล้วเนี่ยการสานสัมพันธ์กับ media การร่วมมือกับ stylist หรือว่าการที่เข้ามาเคาะประตู แล้วก็เอาของมาโชว์เนี่ยมันอาจจะมีangle อื่นที่เกิดขึ้นบ้างก็ได้ อาจจะอาจจะ
ครบถ้วนหมดทุกอย่าง
ขอบคุณนะครับตอน
ครับ
สำคัญเราต้องจำให้หมดครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องเริ่มจากหา partner นี่ perfect แต่ถ้าไม่งั้นหาแค่ลูกมือที่มาต่อยอดทำอะไรได้ในจุดแรก ๆ นี้ก็ก็น่าจะพอได้
Happy ครับ อันนี้เป็น session ที่ได้เรียนรู้จริง ๆ ได้feedback ของจริง แล้วก็การเข้ามาร่วมโครงการนี้ คืออันนี้แหละครับเป็นหัวใจสำคัญ คือการได้คำแนะนำการได้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญโดยจริง ๆ
เป็นสร้อยกี่เปอร์เซ็นต์เป็นแหวนกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม
ดูใบเสร็จ
เธอเป็นคนบัญชีเธอไม่เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แบรนด์ The Only Sun ต้องเพิ่ม volume ครับอย่างมหาศาล